เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นอกจากจะเป็นวันคริสต์มาสแล้ว ก็เป็นวันที่กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ได้เดินทางไปอวกาศโดยจรวด แอเรียน ไฟว์ จากฐานปล่อยในเฟรนช์เกียนา เจมส์ เวบบ์เป็นกล้องโทรทัศน์ยุคต่อไปที่จะเปิดทางในการสำรวจจักรวาล มันเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับต้นกำเนิดของจักรวาลเมื่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปีก่อน และดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะ เมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เมื่อเวลาราวๆตีหนึ่งสิบหกนาที ตามเวลาในประเทศไทย ทีมผู้ควบคุมการติดตั้งกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ประกาศความสำเร็จในขั้นต้น หลังสามารถกางกระจกปฐมภูมิเสร็จเรียบร้อย ทำให้กระบวนการคลี่กางชิ้นส่วนต่างๆของกล้องที่พับไว้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ทีมงานเริ่มกางปีกที่พับไว้ทั้งสองข้างของกระจกปฐมภูมิเมื่อคืนวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม โดยได้กางปีกด้านซ้ายที่ประกอบด้วยกระจกรูปหกเหลี่ยมสามแผ่นจากทั้งหมด สิบแปด แผ่นออกมาก่อน ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้มอเตอร์ที่อยู่ด้านหลังของกระจกเคลื่อนปีกแต่ละข้างออกมา โดยทำให้กางออก เก้าสิบ องศาก่อนจะล็อกแผ่นกระจกให้เข้าที่ ทีมงานของสถาบันวิทยาศาสตร์กล้องโทรทัศน์อวกาศที่เมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ซึ่งเป็นผู้ควบคุมการติดตั้งกล้องเจมส์ เวบบ์ในอวกาศ ฉลองความสำเร็จครั้งนี้ด้วยการปรบมือและโห่ร้องแสดงความดีใจ ทั้งพากันกล่าวว่าพวกเขารู้สึกโล่งใจอย่างยิ่ง ที่สามารถผ่านขั้นตอนที่ยากที่สุด และเสี่ยงที่จะล้มเหลวได้มากที่สุดไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับขั้นตอนการติดตั้งหลังจากนี้จะใช้เวลาอีก ห้า เดือนในการปรับแผ่นกระจกย่อยทั้ง สิบแปด แผ่นของกระจกปฐมภูมิ ให้ทำงานประสานสอดคล้องกันเสมือนเป็นกระจกแผ่นเดียว โดยจะใช้มอเตอร์ หก ตัวที่ด้านหลังขยับและหมุนแผ่นกระจกไปในทิศทางต่างๆ รวมทั้งสามารถบีบให้งอตัวได้เล็กน้อย เพื่อให้กระจกปฐมภูมิโดยรวมมีค่าความโค้งมนที่ถูกต้องและเหมาะสม กระบวนการคลี่กางชิ้นส่วนและการปรับแต่งตั้งค่าอุปกรณ์ในห้วงอวกาศทั้งหมดทำโดยวิธีตรวจวัดระยะไกล เนื่องจากไม่มีการติดตั้งกล้องสำหรับทีมงานบนเจมส์เวบบ์เพื่อเลี่ยงปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินและปัญหาทางเทคนิคอื่นๆ กระจกปฐมภูมิของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางถึง หกจุดห้า เมตร ตัวกระจกทำจากเบริลเลียม ซึ่งเป็นธาตุที่มีน้ำหนักเบาและเย็นตัวได้ดีผิวกระจกยังเคลือบด้วยทองคำเพื่อให้สะท้อนรังสีอินฟราเรดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อการปรับแต่งและตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีมงานยังจะต้องรอให้กล้องเจมส์เวบบ์เย็นตัวลงถึงระดับอุณหภูมิ ลบสองร้อยสามสิบ องศาถึง ลบสองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสซะก่อน เพื่อให้พร้อมตรวจจับรังสีอินฟราเรดที่ฉายแสงจางๆและเย็นยะเยือกจากห้วงอวกาศลึก ดังนั้นกว่าชาวโลกจะได้เห็นภาพดวงดาวที่กล้องเจมส์เวบบ์บันทึกได้เป็นครั้งแรกก็จะเป็นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนหรือช่วงกลางเดือนกรกฎาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาหลังกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ได้เดินทางจากโลกมาเป็นเวลาครบ สามสิบ วันแล้ว ในที่สุดกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ก็ได้มาถึงจุดหมายปลายทางที่จุดสมดุลแรงโน้มถ่วง L ทู หรือที่เรียกว่าจุดลากรันจ์ที่สอง ซึ่งห่างจากโลก หนึ่งจุดห้า ล้านกิโลเมตรเรียบร้อยแล้ว โดยนับจากนี้จุดดังกล่าวคือตำแหน่งประจำการถาวรที่กล้องจะใช้เฝ้าสังเกตการห้วงอวกาศลึกในภารกิจที่อาจยาวนานถึงกว่า สิบ ปี ตลอดช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้มีการจุดระเบิดเครื่องยนต์ขับดันเพื่อปรับแก้วิถีโคจรกลางทางถึง สาม ครั้ง ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเป็นเวลาสั้นๆเพียงแค่ ห้า นาที ทำให้ในที่สุดกล้องเจมส์เวบบ์ก็เข้าสู่วงโคจรถาวรรอบจุด L ทู ได้สำเร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลามาตรฐานตะวันออกทวีปอเมริกาซึ่งตรงกับเวลาตีสองของวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมตามเวลาในประเทศไทย จุด L ทู นั้นเป็นจุดสมดุลแรงโน้มถ่วงระหว่างโลก ดวงอาทิตย์ และวัตถุชิ้นที่สาม ซึ่งก็คือกล้องเจมส์เวบบ์นั่นเอง ทำให้กล้องสามารถโคจรอยู่ในห้วงอวกาศตรงตำแหน่งดังกล่าวได้อย่างมีเสถียรภาพและประหยัดพลังงาน ทั้งยังสังเกตห้วงอวกาศลึกได้ชัดเจนขึ้น เพราะ L ทู เป็นตำแหน่งด้านข้างของโลกฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ทำให้โลกและดวงอาทิตย์อยู่ด้านหลังของกล้องไปโดยปริยาย กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์จะใช้เวลานานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันในการโคจรวนรอบจุด L ทู ให้ครบหนึ่งรอบ โดยนักวิทยาศาสตร์เรียกวงโคจรที่มีลักษณะเป็นสามมิติแบบนี้ว่า halo orbit หรือวงโคจรรัศมี ซึ่งกล้องจะเคลื่อนที่วนรอบจุด L ทู พร้อมกับโคจรรอบดวงอาทิตย์คู่ขนานไปกับโลกในเวลาเดียวกัน หลังจากนี้ทีมผู้ควบคุมกล้องเจมส์เวบบ์ขององค์การนาซาจะเริ่มเปิดสวิตช์และปรับตั้งค่าอุปกรณ์วิทยาศาสตร์สำคัญ สี่ ชิ้น รวมทั้งจะยังคงปรับโฟกัสของกระจกปฐมภูมิและทุติยภูมิต่อไป เพื่อให้กล้องพร้อมบันทึกภาพวัตถุอวกาศภาพแรกได้ในอีกราว ห้า เดือนข้างหน้าต่อจากนี้ หรือภายในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมของปีนี้ มอเตอร์ที่ติดตั้งไว้หลังกระจกปฐมภูมิ สิบแปด แผ่น สามารถขยับและบีบแผ่นกระจกย่อยรูปหกเหลี่ยมให้โค้งตัวได้ละเอียดถึงระดับ สิบ นาโนเมตร ซึ่งบางกว่าเส้นผมของคนเรานับหมื่นเท่า เพื่อปรับให้กระจกปฐมภูมิมีความโค้งที่เหมาะสม และทำงานประสานสอดคล้องกันในการซ้อนภาพและรวมภาพ เสมือนว่าเป็นกระจกแผ่นใหญ่แผ่นเดียว อย่างไรก็ตามกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์เป็นกล้องตรวจจับรังสีอินฟราเรดที่ต้องรักษาระดับอุณหภูมิในการทำงานให้คงที่อยู่ในระดับที่ต่ำมาก จะไม่สามารถหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ได้ ทำให้เราไม่อาจใช้กล้องเจมส์เวบบ์สังเกตการด้านในของระบบสุริยะ ซึ่งก็คือดวงอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ และโลกได้ แต่สำหรับดาวอังคารและวัตถุอวกาศที่อยู่ถัดไปด้านนอกรวมทั้งห้วงอวกาศลึก กล้องจะสามารถมองเห็นในย่านรังสีอินฟราเรดได้ทั้งหมด ดอกเตอร์แอมเบอร์ นิโคล สตรอน รองหัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์ในโครงการพัฒนากล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ซึ่งประจำอยู่ที่ศูนย์การบินอวกาศก็อดดาร์ดขององค์การนาซาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ว่าอาจถูกหินอวกาศน้อยใหญ่พุ่งชนจนเสียหาย เพราะมีความเสี่ยงต่ำมาก เนื่องจากกล้องเคลื่อนตัวอยู่เสมอ นอกจากนี้กล้องโทรทัศน์อวกาศไกอาที่ประจำการอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันมานานหลายปีก็ยังไม่เคยประสบเหตุดังกล่าว เมื่อกล้องพร้อมใช้งาน ภาพและข้อมูลต่างๆที่ตรวจจับได้ในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกของภารกิจจะพร้อมเผยแพร่ต่อสาธารณะในทันที เพื่อให้นักวิจัยทั่วโลกนำไปใช้ได้ โดยสามารถจะตรวจสอบแผนการทำงานของกล้องในรอบแรกได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันวิทยาศาสตร์กล้องโทรทัศน์อวกาศสหรัฐอเมริกา เจมส์ เวบบ์ไม่ได้มาแทนที่ฮับเบิลที่เป็นตำนานอวกาศ แต่มาเสริมในสิ่งที่มันถูกออกแบบมาด้วยความสามารถในสิ่งที่ฮับเบิลทำไม่ได้ แม้ว่ามันจะทำหน้าที่เหมือนกัน ใช้หลักการกระจกสะท้อนแสงเหมือนกัน แต่รูปร่างหน้าตาและขนาดนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตำนานนักส่องดาวอย่างฮับเบิลที่อยู่มากว่า สามสิบ ปีออกแบบมาในรูปทรงกระบอก ขนาดเท่ากับรถบัสรับส่งนักเรียนมันมีกระจกสะท้อนแสงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสี่ เมตร บนวงโคจรระดับต่ำ อยู่ในระดับความสูง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเหนือพื้นโลก เพื่อใช้โลกบังแสงจากดวงอาทิตย์ มีโล่สะท้อนแสงทำจากอลูมิเนียมเทฟลอน สะท้อนแสงจากโลกและดวงจันทร์เพื่อใช้ส่องดวงดาว โดยสามารถจับภาพในแถบคลื่นแสงตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย นาโนเมตร หรือที่ตามองเห็นใกล้อินฟราเรดและอัลตราไวโอเลตได้ ในขณะที่กล้องเจมส์ เวบบ์ออกแบบมาให้มีโล่ป้องกันแสงอาทิตย์ได้หลายชั้น ที่ออกแบบมาให้ป้องกันแสงจากดวงอาทิตย์ที่จะรบกวนกล้อง และยังป้องกันความร้อนของอุปกรณ์ภายใน ระบบหล่อเย็น พร้อมกระจกสะท้อนแสงขนาดใหญ่ที่มีขนาด หกจุดห้า เมตร ออกแบบมาโดยนำเอากระจกสะท้อนหกเหลี่ยม สิบแปด อันมาต่อกัน ทำให้กล้องโทรทัศน์เจมส์ เวบบ์มีพื้นที่ในการเก็บแสงมากกว่าฮับเบิลถึง หก เท่า กระจกยังถูกเคลือบด้วยทองคำให้เก็บแสงอินฟราเรดได้ดีทำให้มองเห็นแสงที่ความยาวคลื่นที่ยาวขึ้นและแสงหรี่ได้ดีกว่าเดิม มองได้ไกลกว่าฮับเบิลถึง หนึ่งร้อย เท่า กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์จะช่วยเร่งการค้นพบโลกที่อาจมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่แบบเดียวกับโลกของเรา เพื่อยืนยันว่าพวกเราไม่ได้อยู่ลำพังในจักรวาล ทั้งนี้มีการตรวจพบดาวเคราะห์ดวงแรกที่โคจรรอบดาวดวงอื่นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และจนถึงขณะนี้มีดาวเคราะห์นอกระบบมากกว่า สี่พัน ดวงที่ได้รับการยืนยันแล้วซึ่งไม่แน่ว่าการมาถึงของกล้องเจมส์ เวบบ์อาจค้นพบสิ่งที่น่าตื่นตะลึงแก่มนุษยชาติก็เป็นได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว